สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ
ย้ายมันค่อยๆ
ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
หมดแล้ว
เดินทางต่อครับ บ้านอุ่มจาน ตำบลอุ่มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรครับ
มันคือได้กินแซ่บกินนัวแท้
พ่ออาชิตะ
พ่ออาชิตะอย่าไปกัดหมา
พ่ออาชิตะเมืองนาแก เหมือนเมืองชุมแพเลยมื้อนี้ พ่ออาชิตะนาแก
ป้าดาเอาไปเบิดเลย
อำเภอนาแกนี่ เป็น
เอาแก้วบอง
มีประวัติศาสตร์ด้วยเนาะ อำเภอนาแก
พื้นที่สีแดง
เขตพื้นที่แบบ ทางความคิดแต่ก่อนเนาะ
อย่างลัทธิการปกครอง
วีรบุรุษนาแก นี่บ่ อำเภอนี่บ่
นี่ที่บ่ได้เป็นจั่งซี้เด้ ต้องเบิ่งแบบนี้หนัง ซุมื้อบ้านเมืองเจริญเนาะ
อันนาแกน้อยอยู่หม่องใดบัดนี้
นี่แหละ เฮาสิผ่านไปนี่แหละ
อันนี้นาแกซื่อๆ นี่บ่
นาแก นาแกน้อย ออกจากนี่ไป 4 กิโล
พ่ออาชิตะ ณ นาแก กินข้าวกินน้ำออกเดินทางครับ 200 โล
คือเคียมอยู่
โด ผมโดมาได้ไสนี่
นิ่งเนาะ งบ
เขาอันนี้มันคือเม็ดใหญ่แท้
เขาหนึ่งนะ
เขาญี่ปุ่น
หนึ่ง
ไม่หิว
เนี่ยมันกินลูกชิ้นไปจักอันแล้วครับ
โอ้ ชิ้นละ 10 บาทแล้วมั้งเนี่ย
บ่ กินแบบหนังกรอบเลยบ่
ยังมันอยู่เป็นตาฮักอยู่ดิ เบิ่งเฮ็ดหน้า เบิ่งเฮ็ดตา เบิ่งมันเฮ็ดตา
ไม่ว่าขอกินแนวสิวะ
เนี่ยมันกินแล้วมัน thank you คือ
มันคือคุ้นเลย
นี่อีกวะ
เป็นหมาพันธุ์หยังเหรอ
ไหน หมาพันธุ์ไทย
พันธุ์ไทยนี่แหละ
ตกอยู่สิ
หมาพันธุ์ไทย
มันสิได้ มันบ่กับพันธุ์ไทยแท้หรอก มันสิได้ผสมมันหนามันยาว
บ่มีล่ะ บ่ได้ซื้อ
เอาอะไร
ต้องใส่หมูเหรอ
ยืนเท่นะ
กินบ่ มันไปแย่งกินอ่ะเขาเมื่อกี้ แย่งกินอันฮอทดอกในมือผู้สาว
ไปอยาก
มันก็ตั้งใจเบิ่งคักเนี่ย
อืม มันหิว
เออมันไปกินแล้วเหรอ
ก่อนนอนจ้ะ
พ่อป้อนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อีหลาก่อนหน่อย
มาหาผู้สาวเหรอ
มันกินไปแล้วหนังกรอบ
โอ้ย
ไปไปไป
อุ้ยก็นอนดีแฮะ
พูดเบิ่ง เบิ่งมันนอนหมอบหมอบเลยเด้
นั่งว่าขอเนี่ย
นอนหมอบ ท่านอนอย่างงามเลยเด้
ช่างได้อยู่แล้วเมื่อกี้ช่างอยู่
ไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ก็ช่างอยู่
โน
นั่นทาง ไม่นอนแต่บอลจับ
เออพังอยู่เมื่อกี้ช่างอยู่เอาลองมือไหม เอาไปกิน มึงจะมาเทสอะไรตัวนี้ ปล่อยขึ้นแล้วน้ำหนักเกินเลย
โอ้โห
รถเขาเจ้านอนบ่
เนี่ย
ใส่
เนี่ยมันจอดนอนนี่นี่บ่
เนี่ยปั๊มมันไก่ดิ
นอน แต่ว่าเมื่อคืนนี่เนาะเส้น มา
พอมีบอกจอดเล่นบ่พอ
บ่มีเลยบ่มีปั๊ม <laughs> เส้นนั้นน่ะ
เอ้า ยัง
เส้นจากกาฬสินธุ์มามุกดาหารมา
เอ้า
เส้นยาวนี่บ่มีปั๊มเลย
บอลหยอดไปแล้ว
ปวดเหี่ยวจนว่าอันเหี่ยวจน
200โลบ่มีปั๊มนะพอจิตะ100กว่า200เนาะ
โอ้ย
เมื่อคืนนี่นะแต่ว่าทางเป็นทาง
เขาหลายจอด 5 บาท 6 บาท
แต่ว่าทางดีแฮงเนี่ยทางตรงอย่างเดียวเลย
เอาโรงเรียน2 บาทแล้วหญิง
เรื่องสวยง่ายใช้สวยง่ายปิ่นมา
ทางตรงอย่างเดียวเลยนะ
มันบ่เจ็บบ่ กูบ่เห็นมันดี มันเห็นมันอยู่ในห้อยเสียนี่ ฟังพี่ ฟังใส่มือ
แองจี้
45
แองจี้บ่ได้ลงบ่
โอเคป้อม
45.2
ลงอีก ตอนนั้นที่มันจอยเท่าไหร่วะ30
ใส่สวยง่ายมันปิ่น
40
หอมอ่ะ
40ตัวใดวะครับ
ฟังนี้
47
ฟังนี้
บ่เจ็ดบ่ถึงเจ็ดจักเทื่อ
ฟังนี้
47
ฟังนี้
43 44หยังเนี่ยมั้งวะ ตอนที่ไป ช่วง
ไปปรับหมอน
บ่ทันได้เปิดวง
ให้กินน้ำแดง
กินหลายมันสิท้องแตกเนี่ย อันนี้ใส่น้ำปลาแล้ว
เข้มใจไว้เลย
ตอนนี้อยู่
ใจไว้กับบาปอีก
ปตท.
ไม่
นาแก นาแกสกล
อากาศเย็นดีหรือเฉพาะ
อากาศเย็นสบายเลย
เนาะ
ส่ำเปิดแอร์นะแต่ว่าบ่ร้อนบ่หนาว
เรามันบ่นั่น
พอดีเลย
มันดีคือมันดีอ่ะ
ตุ่มผานอนกันแล้วอยู่ อากาศมันอยู่บ้าน
มื้ออื่นพ้อกับพี่น้อง ทางจังหวัดอุดรครับ
เขามีกลุ่มปิดด้วยจ้ะ
อำเภอประจักษ์ศิลปาคม มื้ออื่น
ปิดเริ่มวันที่
12 ฮอด 20 จ้ะ
มื้ออื่นเช้า
แต่ราคา 999 บาท
มื้ออื่นเช้าเพลงอีหล่า
9 โมงครับ
สวยปัง
กินบ่
โอ๊ย
สวยปังกังนัมคลินิก
แม่ แม่เอายังใส่ให้มันนะบ่
เอ๊ะ เขากับปลา
ปลาจะได้ฉลาด
กินแล้วสิเมียนน้ำเด้อมึง
มันกินได้บ่ล่ะ มันคาอยู่ในถ้วย
เรื่องกินแต่ปลา โรงเรียนเหรอ
พี่มอนคือโรงเรียน
โอ้ย ถึงจะหน่อยเท่าไง
ไม่รู้สึกว่าดาบ่ สกลนครแม่นบ่
แม่น
แม่นบ่
บ่พลาด
แม่น
อ๋อ วันนักเรียนมาเสียแม่น
รถส่งนักเรียน
รถโรงเรียนนะ นักเรียนนะ
นักเรียนที่มีแต่พริกใส่
นั่นมันกินเบิดแล้ว เอาเมือทางพี้บ่
เมือทางเดียวกัน
เมือทางเดียวกัน
เมือทางบางโคนบ่ครับ
เขาไปทางไหน
ไปประจักษ์ก็ไปทางบางโคนนี่
บ่ฮู้แล้ว ไปนำ GPS
ไปนำ GPS
มันก็แล่นเข้าบายพาสแล้วก็เข้าบ้านธาตุแล้วก็
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ้านธาตุ
ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ สวัสดีครับ
อุดร